สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับจอม อาร์ พี ที ซี นะครับสำหรับวันนี้ทุกคนผมจะพาทุกคนมารีวิวกับรถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาใจสายแมวทุกคนกับเจ้า ORA Good Cat ตัวนี้เลย เป็นตัว ห้าร้อย Ultra นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ผมบอกเลยว่าราคาขายโคตรถูกนะครับเจ้า ห้าร้อย Ultra คันนี้ของเรา ซึ่งในส่วนของตัวราคารถเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวท้ายคลิปกันเนาะและในส่วนของตัวรถคันนี้จะมีออปชั่นอะไรกันบ้างและดีไซน์ตัวรถเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมารีวิวกันเลยไปดูกันเลยครับ ในส่วนของตัวด้านหน้ารถของเจ้า ORA Good Cat นะครับคันนี้ก็ได้เป็นตัวด้านหน้าไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลยนะครับมีแต่ตัวไฟ Daytime Running Light มาให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยกระจังหน้านะครับโลโก้ ORA แบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยเนาะมาพร้อมกับตัวกล้องหน้ารถนะครับมีมาให้เนาะ ถัดมานะครับพามาดูตัวล้อแม็กของเจ้า ORA Good Cat คันนี้กันบ้างนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวลวดลายดีไซน์ของตัวล้อแม็กของเจ้า ORA Good Cat คันนี้ของเราเลยเนาะทุกคนนี่นะครับรถสวยๆนะครับแม็กใหม่ๆแบบนี้เลย ขึ้นมานะครับในส่วนของตัวกระจกพับข้างครับจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้าสีนะครับเป็นสีดำเนาะนี้นะครับมีแต่ตัวไฟเลี้ยวมาให้กล้องมีมาให้นะครับแบบนี้เลยเนาะ ซึ่งเจ้า ORA Good Cat คันนี้ก็จะเป็นสี two-tone เนาะแดงดำนะครับแบบนี้เลยนะครับ ถัดมาทุกคนพามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายของเจ้า ORA Good Cat คันนี้กันบ้างนะนี่นะครับก็จะเป็นรถสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูแล้วทุกคนก็มีสปอยเลอร์หลังมาให้แบบนี้นะครับไฟเบรกที่สามมีมาให้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวที่สำคัญทุกคนก็ยังมีในส่วนของตัวระบบ safety ความปลอดภัยนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้นะทุกคนแบบนี้เลย นี่นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระของเขานะครับพามาดูกันเลยเนาะว่าสามารถใส่สัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะเจ้า ORA Good Cat คันนี้นะครับเห็นไหมก็ยังสามารถพับเบาะได้อีกด้วยเนาะ นี่นะครับพับให้ดูเลยเห็นไหม อ่าประมาณนี้ทุกคนพับเบาะได้หกสิบ สี่สิบนะครับเป็นสองตัวห้องเก็บสัมภาระของเจ้า ORA Good Cat คันนี้ของเราเนาะแล้วถัดไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปรีวิวในส่วนของตัวภายในตัวรถของเจ้า ORA Good Cat คันนี้แล้วก็ดีไซน์ตัวรถเป็นยังไงนะครับออปชั่นตัวรถเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาทุกคนไปรับชมกันเลยไปดูกันครับ แล้วก็พาทุกคนเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวภายในตัวรถของเจ้า ORA Good Cat ตัว ห้าร้อย Ultra ตัวนี้ของเรานะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับก็จะเป็นตัวเบาะหนังลวดลายสวยๆแบบนี้นะครับเบาะสีดำนะครับตัวที่ได้สีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยสีดำนะครับโดยที่ได้สีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยเนาะนี่นะครับแล้วคันนี้แล้วก็ในส่วนของตัวออปชั่นของ ORA Good Cat คันนี้นะครับก็มีบอกเลยว่ามีให้เยอะมากเนาะออปชั่นจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แบบนี้เลยนะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับวางสายรับสายมีมาให้เนาะแล้วก็ยังมีในส่วนระบบควบคุมความเร็วอย่าง Cruise Control มาให้อีกด้วยนะครับ ถัดไปทุกคนพามาดูในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์ของเจ้า ORA Good Cat คันนี้กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลแบบนี้เลยทุกคนเลขไมล์อยู่ที่เพียง สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบแปด นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวเตือนแรงดันลมยางอะไรต่างๆ มีให้อยู่ครบเลยนะครับ นี่เห็นไหมออกแล้วออปชั่นจัดเต็มนะครับ พามาดูในส่วนของตัวจอกันบ้างนะครับ อันนี้ก็คือจอของเจ้า ORA Good Cat คันนี้เลยทุกคนก็จะเป็นจอใหญ่ ๆ แบบนี้เลยเนาะก็รองรับนะครับในส่วนของตัว เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เนาะอันนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนระบบนำทาง Navi นะครับ มาพร้อมกับตัวกล้องนะครับ ที่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลยทุกคนเซ็นเซอร์กะระยะจอดมีให้อยู่ครบนะครับ ถัดลงมาก็นี้ก็คือในส่วนของตัวแผงควบคุมในส่วนของตัวแอร์ทั้งหมดเนาะไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ออโต้ลักษณะหน้าตาตัวเกียร์จะเป็นประมาณนี้เนาะเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ เข้าเกียร์ง่ายนะทุกคนแค่หมุนนิดๆหน่อยๆเนี่ยเห็นไหมก็เข้าเกียร์ได้แล้วนะครับ แบบนี้เลย นี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยในส่วนของตัวเบรกมือนะครับ ที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ตัว auto brake hold และที่สำคัญนะครับ ก็ยังมีในตัวระบบ wireless charging อีกด้วยนะครับ อันนี้และที่สำคัญนะครับที่ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับเจ้า ORA Good Cat คันนี้ก็ยังมีตัวซันรูฟมาให้อีกด้วยเนาะทุกคน นี่นะครับ เป็นไงเปิดซันรูฟให้ทุกคนได้ดูกันเลยเห็นไหม นี่นะครับ เป็นตัว panoramic sunroof ทุกคนเป็นซันรูฟยาวแบบนี้เลยนะครับถือว่าสวยงามเลยเนาะนี่นะ ถัดไปทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปรีวิวในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารของเจ้า ORA Good Cat คันนี้กันบ้างนะครับ ว่าจะนั่งกว้างนั่งสบายขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปรับชมกันเลยไปดูกันครับ แล้วก็ขึ้นมาอยู่ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารของเจ้า ORA Good Cat คันนี้ของเราแล้วนะครับ ทุกคนก็ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารก็คือนั่งกว้างนะ ทุกคนนี้นะครับ มีพื้นที่พอสมควรนะครับเจ้า ORA Good Cat คันนี้นะครับ เห็นไหมเลยพื้นที่พอสมควรเนาะนี่นะครับ ก็ยังมีตัวที่พักแขนนะครับ เพราะที่ใส่แก้วน้ำก็มีมาให้เนาะอันนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวที่ชาร์จแบตนะครับ ยู เอส บี นะครับ ก็มีมาให้เนาะแบบนี้เลย โอเคเลยเนาะใครที่กำลังตามหารถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ทุกคนบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะที่สำคัญนะครับ ราคาถูกกว่าป้ายแดงเยอะพอสมควรเลยนะ เจ้า ORA Good Cat ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ ห้าร้อย Ultra เนาะทุกคน ถัดไปนะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปรีวิวในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโปรโมชั่นของรถคันนี้ทุกคนว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปรับชมกันเลยไปดูกันครับ และนี่นะครับก็คือในส่วนของตัวห้องเครื่องของเจ้า ORA Good Cat ตัว ห้าร้อย Ultra คันนี้ของเรานะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ทุกคนสดๆร้อนๆนะครับ รถโคตรใหม่โคตรสวยนะครับ ตัวรถนะครับ บอกเลยว่ามีการชนการจมน้ำนะครับ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนบอดี้เดิมหมดนะครับอันนี้ นี่นะครับ ใครที่กำลังตามหารถเทไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ทุกคนคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ และที่สำคัญนะครับทุกคนใครนะครับที่กำลังอยากออกรถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนไม่ว่าจะเป็น เด็กนักศึกษานะครับที่เพิ่งจบใหม่ทุกคนหรือใครที่เพิ่งเริ่มทำงานนะครับอยากออกรถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ก็สามารถออกรถได้นะทุกคนเครดิตดีมันฟรีดาวน์ได้เลยนะครับเจ้า ORA Good Cat คันนี้ของเรานะครับและที่สำคัญทุกคนคันนี้นะครับเราขายนะครับเพียงแค่ หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นทุกคนหกหกเจ็ดนะครับทุกคนบอกเลยว่าราคาโคตรถูกนะครับตัวห้าร้อย Ultra คันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจทุกคนลองติดต่อเข้ามาได้ทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ที่สำคัญทุกคนฝากทุกคนด้วยเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะและคลิปหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปรีวิวรถรุ่นไหนนะครับรถรุ่นอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามครับขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ